สมัยหลวงตาขอท่านตอนที่อยู่ถ้ำ ขอระดับร้อยฮะ ขึ้นระดับพันหมื่น ขึ้นเป็นแสนขึ้นเป็นล้าน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่หลักล้านละ หลักหลายล้าน <laughs> เดือนนี้กี่ล้านอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ มันก็ขอไปตามชั่วโมง
ครับ หลวงตาครับ ทำความดีแต่ก็มักจะมีคนมาชอบว่าชอบมาตำหนิเรา จะรักษาใจยังไงไม่ให้ขุ่นมัวครับ
ถือว่าเราเกิดมาเนี่ยเราเอากรรมมาด้วย กรรมมันติด จิตมาด้วย ติดใจและติดกายมา แต่ว่าเวลาคนมองเวลากรรมเข้าเนี่ย คนมอง ผิดเป็น ถูกเป็นผิดเลย
ครับ
เนี่ยพิจารณาเรื่องกรรม สมัยฝึกกับหลวงปู่ กรรมล้วนๆนะฮะ ทำได้ดียังไงก็ไม่ได้หรอก ยกเว้นจะต้องสวดมนต์ ให้กระแสกรรมตรงเนี้ยที่มันกำ ลังเข้าเนี่ย ให้มันเบนออกไป จิตเราไปน้อมกำลังจักรพรรดิมา มันก็เบนมาที่จักรพรรดิใช่ไหม สวดบ่อยๆเวลาเข้าไปหาหัวหน้าหรือใครได้ที่เขาไม่ชอบเราอะ เบนเข้ามาเลย หายใจเข้าลึกแผ่เขาก่อนแล้วก็สวดมนต์ในใจไป ทีนี้กระแสนี้มันก็จิตเราก็อยู่ ไอ้ตรงนั้นมันก็ออกไปแล้วไม่มา เหมือนเราเวลาเราทุกข์นะสุขมันก็หายไป เวลาเราโกรธนะ ความโกรธมาความดีก็ไม่มา เวลาเราคิดดีเนี่ย ใช่ไหมความไม่ดีก็ไม่มา เวลาเราคิดไม่ดี ความไม่ดีก็ไปเหมือนกันคล้ายๆกัน การแก้ไขชีวิตมันไม่ได้ยากอะไรเราไม่เข้าใจกันเอง ถ้าเราเข้าใจแล้วมัน ไม่มีอะไรเลย ต้องเปลี่ยนคลื่นให้ไว เหมือนคนหงุดหงิดเนี่ย คนที่หงุดหงิดเนี่ย ต้องเปลี่ยนคลื่นให้ไวพอเริ่มจะหงุดหงิดก็นึกถึงหลวงปู่แล้วนึกถึงพระ ปู่ขอสตางค์
เปลี่ยนเรื่องไปเลย
ก็เปลี่ยนคลื่นไง
ครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนมันก็อยู่งั้นน่ะ ถ้าเราเปลี่ยนปั๊บคลื่นเก่ามันก็หนีแล้ว จิตเราเนี่ยเป็นตัว ดึงคลื่นพวกนี้มา เขาเรียกว่าพลังงาน เรียกว่าความรู้สึกดีไม่ดีอะไรเนี่ย มันง่ายๆนะไม่ยากเปลี่ยนไวๆมันก็ชินนะ ผัวอาปากมันก็สัพเพมันก็
อย่างว่า
มันอยู่นะมันไม่ด่าแล้ว
อย่างบางคนแค่โดนว่าโดนตำหนินิดเดียวก็จำไปเป็นเดือนเป็นปี
โอ้โหเป็นหมดตลอดชีวิตยังมีเลยฮะ
ครับ
ผัวเมียว่ากันนิดหนึ่งเลิกกันตลอดชีวิตยังมีเลยฮะ
แล้วจำไปยันตาย
ใช่
เป็นโทษนะครับหลวงตา
แน่นอนอยู่แล้วครับ
หลวงตาครับคนที่นั่งกรรมฐานได้นานๆนะครับแล้วก็ไม่รู้สึกเมื่อยนั่งแบบไม่กระดุกกระดิกเลยทำไมเขาสามารถ ถึงนั่งได้นานนะครับ
หลวงตาว่าเขาทนนะฮะ
อ๋อ ครับ
ท่านให้ดูฮะ ถ้าฝึกในศาสตร์หลวงพ่อจะดูฮะ เองมีตาไหมท่านบอกมีเองก็ดูด้วย ถ้าเองดูบ่อยๆนะมันก็เข้าไปที่จิต เองมองพระบ่อยๆเนี่ย ตาเองเห็นรูปของพระเนี่ยในอนาคตเองก็จะสัมผัสถึงนามธรรมคือความรู้สึก คือพระนี่ก็ต้องมีพลังงาน ใช่ไหม แค่มองพระทุกวันเนี่ยกับพระมองพระเนี่ยเองก็คุยกับพระได้แล้วเนี่ยคุยได้ทุกองค์แหละ เป็นโทรจิต ในอนาคตเองดูคนปั๊บเองก็รู้แล้ว อันนี้มันหลอกเนี่ยนะมันทนเฉยๆถ้าจิตสงบจริงๆไม่อย่างนั้นนะฮะ คนสงบเนี่ย มันมีอยู่สองลักษณะ ของคนเบาเนี่ยนะ
ครับยังไงครับ
คือเกิดกับไม่เกิด
อ๋อ
นะ ถ้าไม่เกิดเนี่ยเขาจะพิจารณาแล้วถ้าได้อารมณ์เบาอย่างนั้นนะ
ครับ
เขาไม่นั่งแล้วฮะ เขาจะพิจารณาภพชาติมา พิจารณาการเวียนว่ายตายเกิดพิจารณาเรื่องกิเลสตัณหาอุปทานนู่นแหละ ถ้าคนที่ยังเกิดเขาพิจารณาว่าจะสร้างบารมีอะไร
ครับ
เพราะคนได้ขนาดนั้นมันต้องย้อนอดีตได้แล้วฮะ ส่วนใหญ่อะมันนั่งทนไว้งั้นอะ อยู่ในถ้ำมีหลายคนมาใหม่ๆเนี่ย 3 4 6 ชั่วโมงยังมี พอสักพัก ไม่กี่ปี สวดมนต์ยังไม่สวดเลยนะบางคน
เป็นเพราะอะไรครับหลวงตา
อ้าว ก็มานั่งทนเฉยๆมันไม่ได้เบาไม่ได้สงบนะ
อืม ครับ
อดทนเขาใจไหมตุ๊
ได้ปริมาณไม่ได้คุณภาพ
ถูกนะ
อืม
เดินเข้า3 รอบมันยังนั่งอยู่เลย เดินเข้าถ้ำมาเดินเข้าห้องน้ำเดินเข้านี่นั่งอยู่เลย 3-4 ชั่วโมงแล้ว ไม่นาน ตอนนี้สวดมั่งไม่สวดมั่งแล้ว ถ้ามันได้จริงๆนะมันเป็นอย่างลักษณะนั้น
ครับ
จริงไหม
ครับ
เพราะในสายหลวงพ่อเนี่ยต้องทำใจสบายๆ ไม่ต้องนั่งนานก็ได้ถ้ามันเมื่อยก็เดินยืนเดินนั่งนอนทำจิตให้สบายระหว่างสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญและพิจารณา มาอยู่วัด 5-6 ปีได้อะไรความสงบมีไหม เป็นเพราะเหตุไร เป็นเพราะบทสวดหรือเป็นเพราะข้าพเจ้าขี้เกียจ มันต้องมีเหตุหรือเพราะกรรม กรรมมันตัดรอนเราไหมไปไหนมันรู้สึกคนจะ อิจฉาริษยาหรืออะไรประมาณนี้ไหมอะไรพวกเนี้ย คือเรา ถ้าดู จิตดูกายเนี่ยมันจะรู้ เนี่ยวันนี้มาดูกันซะ ดูตัวเองก่อน
ครับ
ถ้าดูตัวเองได้ก็ดูคนอื่นได้แหละ ดูคนเองก็ยังไม่รู้เลยกูจะเอาไงกับชีวิต ไปซื้อเสื้อก่อนแล้วกัน ถ้าไม่รู้ว่าเอาไงกับชีวิตก็
จริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับที่จิตล้วนๆว่านำจิตไปอยู่กับที่มีประโยชน์มาก
หลวงพ่อถ้าเราฝึกเนี่ย
ครับ
มันเส้นผมบางภูเขานั่นเอง
ครับ
จริงฮะ เส้นผมจิตอย่าเปลี่ยนคลื่นท่านว่า จิตเองเนี่ยนะเราว่าชาตินี้ท่านบอกหลวงตาตั้งที่แรกแล้วเองอย่าหนีจากข้าหนีจากไตรสรณคมหนีจากพรรดิหนีกับพรหมวิหารแล้วก็มันพิจารณาอย่าห้ามหนีไปจากนี้ไกลๆ ใช้เวลายืนเดินนั่งนอนเนี่ยเราเองไม่ต้องไปนั่ง คนเยอะๆก็ทำเป็นหลับตา ไม่ได้ ลืมตาเลยพิจารณามันเลยผมบอก เข้าใจไหม
ครับ
ไม่ใช่ว่า <laughs> ต้องดูไง ดูตัวเองว่าคลื่นอะไรมา คลื่นไม่ดีก็เปลี่ยนพับเลย หลวงปู่ช่วยหนูด้วยขอสตางค์
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็สวดมนต์ไปแผ่ไป พิจารณาไปมันก็อยู่นี้ทั้งวันทั้งคืน ไม่นานไม่กี่ปีหรอก
เพราะเหมือนเราหลอกคนอื่นได้แต่เราหลอกตัวเองไม่ได้
ไม่ได้นะ
ครับ
มีเยอะที่หลอกมาใหม่ๆนะโอ้โหท่ามาก
ครับ
มันเป็นท่าเลยเหลือกราบยังเป็นท่าเลย <laughs> นี่เรื่องจริงนะ
ครับ หลวงตาครับอันนี้เขาสงสัยว่าทรัพย์ภายในต่างจากทรัพย์ภายนอกอย่างไรครับ
ทรัพย์ภายในล่ะคือการบันทึกบุญทั้งหมด ทุกลมหายใจเข้าออก
ครับ
ทางตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียง บันทึกความดี บันทึกตั้งแต่น้อยๆไปหามาก เข้าใจไหม บางคนบอกเอาบันทึกบันไดหลวงตาเอาเวลาเห็นวัดเองก็โมทนาสาธุ คนที่เข้าวัด มันก็บุญไง โมทนาบุญกับเขาใช่ไหม เห็น แหล่งบุญมีสตังค์ ก็ ก็ทำเลย มีร้อยก็ทำสักบาท2 บาท ใช่ไหม อัดทุกอย่างที่เป็นบุญ ทางตาหูจมูกลิ้นกายนั่นน่ะสวดมนต์ไปสิ ทำกระแสจิตให้อยู่กับพุทธมนต์ไปสิใช่ไหม ในโลกเนี้ย ถามว่าในโลกนี้ท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์หรือเราท่านเนี่ย เอาอะไรไปได้ไหม <laughs> ทิ้งกรรมไว้ทั้งหมดเลย พระพุทธเจ้านิพพานไปแล้ว ท่านก็ไม่ได้เอาไปอยู่ในโลกเนี้ย แล้วโลกนี้เป็นของใคร ไม่มีของใครเป็นของมนุษย์ทุกคน เองก็สามารถจะเกิดเป็นอะไรก็ได้ถ้าเองฝึก ตู้อยากเป็นอะไรข้างหน้า ไปสัมภาษณ์แม่นางสามผิวได้เลย สมัยชาติก่อนๆนะ นางผิดหวังไง ผิดหวังบ่อย
อ๋อ
ทำบุญทุกครั้งอธิษฐานสามผิวทุกครั้ง
ครับ
ชาติหน้าขอให้ผิวของเขามีสามผิว
อืม
ใครเห็นหลงไหล ฆ่าตัวตายเลยนะ
อ๋ออธิษฐานเป็นโทษ
อธิษฐานผิดเนี่ย
ครับ
ไม่มีครูบาอาจารย์
อ๋อ
เกิดมาชาตินี้ โอ้ เขาล้อมเมืองเลย เขาไม่ต้องการอะไรเลยต้องการนาง นางกับปัสสาวะมีจะทำไงอะ
ครับ
โดดน้ำตาย
อืม
ลาวาตายเพราะไม่ตายพลเมืองก็จะตาย
ครับ
จะเลือกเอาอะไรล่ะ ผิดไหม
ผิดครับ
<laughs> เลือกเกิดได้ท่านบอกคนเนี่ยอย่างตู้นี่ฝึกไปเนี่ยชาติหน้าเอาหล่อคนนี้ก็ได้ แต่หล่อแล้วเนี่ย มีโทษหรือมีประโยชน์อีกเรื่องหนึ่งแล้ว โอ้โห
ครับ
เสร็จเลย <laughs> เขาก็จะ <laughs> นี่คือสภาพของการเวียนว่ายตายเกิด ใช่ไหม
ครับ
เราเลือกได้อย่างไม่ชีนี่ สบายชาติเนี้ย มีลูกเป็นทรัพย์
อ๋อครับ
มีลูกเป็นทรัพย์ สามารถจะฝึกได้ไง
เมตตามหานิยม
จริงไหมแม่ชี ชาติหน้าต้องอธิษฐานให้หนักกว่านี้อีกใหญ่กว่านี้อีกหน่อย ไปไหนจะได้ <laughs> เป็นผู้เป็นใหญ่ไง ตัวใหญ่ <laughs> มีอะไรถาม
หลวงตาครับแล้วอย่างปัจจุบันนะครับจะอธิษฐานยังไงดีครับให้เป็นประโยชน์
โอ้อธิษฐานเป็นประโยชน์เหรอ
ครับ
หลวงพ่อท่านว่าถ้าเองอธิษฐานเป็นประโยชน์นะเองต้องเป็นประโยชน์กับตัวเองก่อน เองอธิษฐานปั๊บเองอารมณ์ไม่ดีห้ามคบโดยเด็ดขาด ขึ้นจิตก็อยู่กับ กรรมฐานอย่างเดียวเลยฮะ อยู่กับการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไม่ได้เก็บบุญนั่นแหละทีนี้จิตมันก็สว่างตลอด มีมัวมัวมาอะไรน้อยมากเลย ในอนาคตนะยังไงคลื่นมายังไงมันก็อยู่อย่างนั้นอ่ะ
ไม่กระทบเลย
คือมันไม่เปลี่ยนนะมันชินเนี่ย จะหัวเราะจะทำอะไรจะทำอะไรก็ตามคลื่นก็ยังสว่างอยู่ เพราะมันชินไง หลายปีไง หลวงตาฝึกตั้งแต่เจอหลวงปู่อายุ30 30นิดๆตอนนี้4ฮะ57 57นะ75นะไม่ใช่57ฝึกตลอดเลยฮะไม่เคยหยุดเลย นอนก็ฝึกนะตุ ไหนมีความสุขมีความทุกข์อย่างก็ฝึกฮะ
ครับ
ขึ้นก็อยู่กับหลวงปู่นะ มีหงุดหงิดก็บอกหลวงพ่อขอสตังค์ ขอสตังค์อย่างเดียว ถ้าหงุดหงิดเมื่อไหร่ก็ขอสตังค์อย่างเดียวเลยมันก็จะโล่งนะ พอสตังค์มายิ่งโล่งหนักเข้าไป แล้วก็แจกออกไป
หายหงุดหงิดเลย อันนี้จำไปใช้กันได้นะครับ หลวงตาครับอย่างคนในยุคปัจจุบันนะครับเวลาเขามีความทุกข์นะครับเขาก็จะนึกถึงพระหรือนึกถึงวัดแต่เวลาเขามีความสุขทำไมเขามักลืมครับ ลืมพระลืมวัด
อ้าว ตู้ยังไม่เคยผ่านชีวิตทางโลกไม่รู้หรอก
ครับ
เสพรูปรสกลิ่นเสียงทางโลกมนุษย์นี่นะ ติดมากกว่าสวรรค์นะ สวรรค์มันเสพจิตอย่างเดียวนะตุ๊
ครับ
ไม่มีรูปนะ มันเป็นนามธรรมเป็นความรู้สึกทางจิตอย่างเดียว แต่โลกมนุษย์เนี่ย ทั้งกายทั้งใจนะโอ้โหจิตมัน ไม่ใช่ธรรมดา ใช่ไหม ลองดูดิ
ครับ
นะจะ ลืมหมดละ บางคนลืมทั้งลูกลืมทั้งเมียลืมหมดเลย เพลิดเพลินไปลืม เพราะมันเสพทั้งสองด้านเนี่ย ถ้าเป็นเทวดาก็เสพจิตอย่างเดียวมันก็หมดนะ เราก็เห็นอยู่ในโลกนะโลกมนุษย์แล้วเนี่ย ทำไมคนถึงโลภไง ทำไมคนถึงประโยชน์นะเพราะต้องการความสะดวกสบาย อยู่ในโลกนะ มันเพลินนะ ใช่ไหม
ครับ
มันไม่ต้องเดินไปไหนก็ง่ายนะมันก็ติดเนี่ยติดวัตถุ
เราเปลี่ยนตัวโลภใหม่ได้ไหมครับหลวงตาเหมือนมันโลภในบุญอย่างเงี้ยครับ
<laughs> คนที่โลภในบุญก็คือคนที่เป็นโพธิสัตว์
อ๋อ
พิจารณาตลอดว่า ธุรกิจบุญเนี่ยชาตินี้จะเก็บให้มากที่สุด
ทำยังไง
เก็บอย่างเดียวนะตุ๊ไม่ได้เอามาใช้เลยนะฮะ
ครับ
พอตายปั๊บเกิดปุ๊บเลย เก็บอีก
มันก็จะต่อของเก่าไป
เก็บบุญอีกเด็กพอตายปุ๊บ
ครับ
เกิดปั๊บเก็บอีกเหมือนหลวงปู่ท่านสอนหลวงตาไว้นะข้า100 ปีเกิดทีข้าเกิด ทำตายเกิดทำตายเกิดทำตายเกิดทำตายทั้งว่าตามยุคตามสมัยตามอายุของมนุษย์ในยุคนั้นๆนั่นแหละ แล้วไปรวมทีเดียวตอนที่ข้า รวมเป็นพุทธะ อย่างเรานี่ เอาแค่เงินเดือนนี่กูกินเดือนหน้า ยังไม่ทำเลยเอามากินก่อนแล้ว ไม่มีเก็บเลย บางคนนี่ เดินตามถนนตัวดำปึ๊ดเลยลืมหมดเลย ก็หมดแล้วบุญนะ
อันนั้นคือเขาเรียกว่าบทบุญ
หมดนะแล้วก็เสวยกรรมในลุกเป็นคนนี่แหละ คิดอะไรไม่ออกนะ กรรมตัดรอนคิดอะไรไม่ออก ถ้าเขาคิดออกนะ ถ้าเขามาบวชล่ะ
ก็ชีวิตเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนฮะ ปัจจุบันเปลี่ยนอนาคตก็เปลี่ยน ปัจจุบันไม่เปลี่ยนอนาคตก็ไม่เปลี่ยน
อันนั้น
เข้าใจยากนะการเวียนว่ายตายเกิดนะพูดถึงในโลกมนุษย์เนี่ยมันยังขอกันได้ มนุษย์นะ ออกจากร่างแล้วขอใครไม่ได้เลยฮะ เขาให้ยังกินไม่ได้เลย
เขาไม่เคยทำมา
<laughs> ไม่มีเลย
ครับ
เหมือนลุงที่อยู่ข้างวัดสแก
อ๋อ
ลุง
ครับ
แกไม่ค่อยทำบุญ แต่เมียแกทำ เมียแกใส่บาตรทุกวัน <laughs> หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังทุกวันเวลาคนมาท่านก็เล่าให้ฟังเรื่องนี้ หลวงตาก็ฟังตลอด <laughs> เรื่องเก่า เทปเก่าเพราะคนใหม่เข้ามา วันนั้นเมียแกไม่อยู่ไปตลาดแต่เช้าเลยสมัยก่อนเขาไปทางเรือเนี่ย เมียก็ลืมอีกลืมทำให้ ลุง พระมาเอ๊ะ ชินไง เมียทำทุกวันทำแทนเมียดีกว่าไปดูไม่มีอะไรเลยมีกล้วยอยู่ จะสุกมั่งจะดิบมั่งประมาณเนี้ยเอานี้เราวะใส่ลงไป ไม่กี่วันแกตาย
ครับ
แกตายอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วแกก็บอกว่า ไปในโลกวิญญาณว่าไป หิว เขากินอะไรก็ไปขอเขากินเขาก็ให้กินนะแต่กินไม่ได้ เขาบอกกับชีนู่นของลุงอยู่นู่นกล้วยที่แกใส่นั่นแหละ <laughs> <laughs> เสร็จแล้วแกก็ฟื้น แกตายแล้วฟื้น แต่นี่แกไม่ให้เมียแกทำหรอก แกทำเอง
แย่งเมียใส่บาตร
ไม่ แกทำเองฮะแกเห็นมาเนี่ย ประมาณนั้นแหละ เอามีอะไรถาม สวดเลยไหมไม่ต้องถามเลยนะ เรื่องเก่าๆทั้งนั้นน่ะ
ครับอันนี้คำถามจากที่นี่นะครับหลวงตาเขาถามว่าการออกกำลังกายหนักๆถือว่าเป็นการทำร้ายธาตุขันธ์ไหมคะ
หลวงตาว่าทำลายนะ
อืม
หลวงตาเห็นพระไม่ได้ออกกำลังกายเลยนั่งหลับตายืนเดินนั่งนอนอายุเป็นหลายพันปีหลายร้อยปีนะ
แล้วถ้า อ๋อ
ไอ้คนที่ออกกำลังกายนึกว่าโอ้แข็งแรงเปล่าหรอก อายุสั้น
อืมครับ
จิตควบคุมมันอยู่ธาตุ ถ้าฝึกจิตให้เหนือธาตุนั่นว่าเองจะเอากี่พันกี่ล้านปียังได้เลย จิตมันเหนือธาตุ คนถามเอ้าหลวงปู่ มันเหนือได้ยังไงบอกเอ้าเวลาเมียด่ามีอาการไหมท่านบอก ถ้าเองมีอาการ <laughs> ไม่มีกำลังจิตไม่มีกำลัง
ครับ
ถ้าเมียด่าก็เฉยๆยิ้มยิ้มอันนั้นมีกำลังแล้ว ถ้าเมียด่าแล้วไม่ได้ยินกำลังหนักเข้าไปอีก ใช่ไหม
ครับ คือถ้าจิตเราแข็งแรงธาตุก็แข็งแรงแต่เมื่อไหร่ที่จิตเราอ่อนแอต่อให้ธาตุเราร่างกายเราแข็งแรงแค่ไหนเราก็
ถูก โอ้
ไม่รอด
แน่นอนฮะ จิตมันบีบธาตุธาตุมันบีบจิต
ครับ
ธาตุมันบีบจิตได้ไงเนี่ยโรคระบาดเนี่ย เข้ามาในธาตุ ปวด ใช่ไหมปวดฮะ มันทำลายธาตุ ต้องไปเอา ออก ถ้าไม่เอาออกเราก็ต้องออกจากร่างอะสองทาง ตู้จะเอาทางไหนอะ เอาของมีพิษออกจากร่าง
ครับ
<laughs> หรือตู้จะออกจากร่างเอง
ครับอันนี้คำถามจากใน Facebook นะครับ เห็นรูปหลวงปู่ครั้งแรกแล้วเกิดอาการร้องไห้เป็นเพราะอะไรคะฟังหลวงตาก็ร้องไห้
โอ้ ปิติฮะปิติแสดงว่าผูกพันกันขอสตังค์ได้เลยนั่นน่ะ
ครับ ว้าว
ขอได้เลยชาตินี้อยากจะดูอาการรวยมันเป็นยังไงความรู้สึกของคนรวยมันเป็นยังไงวะ
ขอรวยสักชาติหนึ่ง
ใช่ ถ้ามีก็มีโอกาสอยู่นะฮะ ถ้าไม่มีก็แล้วแต่ปัญญา ท่านบอก เองมีปัญญา ไอ้ทรัพย์พวกนี้ไม่ใช่ของใครนะของมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะ เองหลอกมนุษย์ได้เองก็รวยแล้วล่ะ อ้าวก็หลอกมันได้ไง
ครับ
ทำอะไรก็หลอกมันได้ทำรูปทำอะไรทำอาหารหลอกมันติดเองก็รวยแล้ว
ครับ ลูกชายอายุ5 เดือนครับเป็น โรคหลับยาก แต่มาสวดจักรพรรดิกล่อมครับทำให้ช่วยหลับง่ายขึ้นไม่ต้องเปิดเพลงเลยคือเด็กอายุ5 เดือนสามารถฟังบทสวดรู้เรื่องเหรอครับหลวงตา
ทำไมจะไม่รู้ มันหูมันฟังอยู่แต่มันไม่รู้ว่าอะไรกันเอง ความหมายของบทที่มันฟัง
ครับ
มันไม่ได้ฟังเสียงสวดมันฟังความรู้สึก
คลื่นนี่สบาย
ของบทสวด เหมือนตู้ร้องเพลงอะ
ครับ
เพลง ความหมายของเพลงคือความรู้สึก ถ้าเพลงเศร้าเนี่ยตู้ฟังมันก็เศร้าไปด้วยใช่ไหมล่ะ
อืมครับ
ถ้าเพลงเพลิดเพลินเนี่ย พอตู้ได้ยิน ถ้าตู้ ก็ต้องเต้นกับมันแล้วล่ะ
อืม
ถ้าอยู่คนเดียวนะ
ครับ
ใช่ไหม มันจะเพลินนั่นนะคือ พลังงาน แก่นของ คลื่น
ครับ อ๋อคล้ายๆครับ
แก่นของคลื่น
คล้ายๆกับเราฟังเพลงฝรั่งแต่เราแปลไม่ออกแต่รู้สึกว่ามันเพราะ
ใช่ มันเพราะจ้าอย่างนั้น
อ๋อเหมือนคล้ายๆกัน
แต่ถ้าตู้สวด จนเข้าถึงแก่นมันนะ
ครับ
เพลินนะ มันจะมีความรู้สึกเลย ความรู้สึกเนี่ย ค่อยๆแล้วสวดทุกครั้งมันจะมีความรู้สึกเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเพลงนั้นหมายถึงธรรมะไง ไม่ใช่บทสวดคือธรรมะธรรมชาติไง ถ้าเราเข้าถึง บทสวดนะเข้าถึงกรรมฐานตรงนั้นนะ ทุกก็จะ ไปไหนก็ได้ คุยกับพระก็ได้คุยกับวิญญาณก็ได้คุยกับผีก็ได้คุยกับคนเป็นๆยังได้นะ
ครับ
คุยกับ ผัวเดินมาเนี่ยยังรู้ว่าเอ้ยมึงจะเดินไปไหนนึกในใจอะ ตามที่สั่งเลยอะ อ้าวทำไมอะ
ครับ
สั่งได้เนี่ย เขาเรียกว่าใจสั่งอะ
สั่งมา
ใช่ เนี่ยเราฝึกในสายหลวงพ่อเนี่ยสนุกนะตุ
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดา เรียกว่า ทำเมียฝึกเนี่ยเมียจะฝึกได้ไวกว่า บังคับผัวได้เลยนะ จริงเนี่ยเรื่องจริง
ครับ
ตั้งแต่ท่านอยู่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยแต่ฝึกได้ ไม่กี่คน การจะฝึก ศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยมันต้องอารมณ์ดีไงทุก
ครับ
อารมณ์ดีดีอารมณ์ไม่ดีต้องรีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยนขึ้นทันที ถ้าอารมณ์เสียบ่อยๆฝึกยังไงก็ไม่ได้ ไม่มีทาง รับไม่ได้ เพราะอารมณ์ดีบ่อยๆเนี่ย นานเข้ามันจะเกิดความเคยชิน มันก็จะได้รับฟังได้ทั้งอารมณ์ดีและอารมณ์ไม่ดี จะมาเสียงดีกับเสียงไม่ดีไงรับได้เลย
ครับ
ถ้าอารมณ์ ไม่ดีล่ะ มันรับอารมณ์ดีได้ไหมไม่ได้ อารมณ์ดีมันก็มีหลายระดับ จาก ละเอียด จากหยาบไปหาละเอียด
ครับ เหมือนอย่างกับบทสวดจีนบทสวดทิเบตนะครับหลวงตาเราไม่รู้ความหมายเลยแต่ฟังแล้วทำไมเรารู้สึกว่าเกิดความสงบ
ถูกนั่นคือแก่นของบทสวด ความรู้สึก ไปกับเพลินไปกับบทสวด ถ้าเราเพลินไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆเนี่ยนำไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเข้าใจเรื่องธรรมะไง
ครับ
ธรรมะ มันอยู่ที่บทสวดมันอยู่ที่คำภาวนา
ครับ
มันไม่ใช่อยู่ในหนังสือ
ครับ
ฤาษีดาบสนักบวชมันอยู่ในป่าเนี่ยท่านอ่านหนังสือไหมไม่ แต่ทำไมเขารู้หมดเลย รู้โลกรู้ธรรม รู้ธรรมรู้โลก รู้หมดเลยรู้ไปไกลด้วย ไม่รู้ไปไกล เพราะโลกนี้ มันก็ไล่ๆไป อันนี้มาจากอดีตใช่ไหม ปัจจุบันไปอนาคต ไล่ไป ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะโลกไม่ใช่ของใคร โลกมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ไม่ปกติ เพราะมันกลม <laughs> หมุนไปมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเดี๋ยวเจริญเดี๋ยวเสื่อมเดี๋ยวเสื่อมเดี๋ยวเจริญเหมือนเราอ่ะ จิตเราอ่ะ ถ้าเราไม่ดูมันก็ไปมั่วซั่วแหละใช่ไหม
ครับ
เพราะนั้นใครอยากรู้ก็มาดูวันเนี้ย เดี๋ยวเขาจะ ดูจิตแล้วก็ดูกายได้นะครับ ดูกายก็เข้าดูจิต มันดูจิตก่อนไง พอดูเสร็จนานๆเข้ามันก็ดูกาย